อ่ะครับ วันนี้อยู่กับ ช่าง Love ครับ จะมา พูดคุยเรื่อง จอมแหนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น แขสิบเอ็ดนะครับ จอมสิบเอ็ดนะครับแห เป็น แขสิบเอ็ดหรือว่าเสาสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้สิบสี่นะครับ เป็นแขสิบสี่ ครับ ส่วนตัวนี้เป็น สิบหกนะครับ แขสิบหก นะครับ พูดคุยเรื่อง อันนี้เป็นแขสิบเอ็ดนะครับ แขสิบเอ็ดเป็น จอมขา ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับ จอมยี่สิบสอง ยี่สิบสองขา นี่ครับ ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ แขสิบ แขสิบสี่นะครับ เป็น ขาจอม ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดขา อ่า ส่วนตัวนี้ จอมสิบหก ก็สามสิบสองนะครับ สามสิบสองขา สำหรับสำหรับของผมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า มาดู วิธีสานกันนะครับ แขสิบ แขสิบเอ็ดก็จะเป็น ตาเว้นตานะครับสำหรับแข แบบนี้ครับ นี่ครับ หนึ่ง แล้วก็แขครับ นี่ครับ ตาเว้นตานะครับ นี่แล้วก็นี่นะครับ ตาเว้นตา สำหรับแขสิบเอ็ดนี่มัน เป็นแขเป็นแหที่ หวาน แตกดีนะครับ ข้อดีของมันคือ มันหวานแตกดีนะครับ ข้อเสียก็ อย่างว่านะครับ มัน สาน นานเสร็จนะครับ เพราะมันออก ระเบิดแขตลอดเวลานะครับ ส่วน แขสิบสี่นะครับ ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ไม่มีในหลักสูตร ผมคิดค้นขึ้นมาเอง นี่ครับ หนึ่งแขนะครับ แล้วก็ หนึ่งตา แล้วก็เว้นครับนี่หนึ่งตา นี่สอง แล้วก็เป็นแขนะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งตาอีกครับแล้วก็สองครับ หนึ่งสองหนึ่งสองนะครับตัวนี้ผมสานแบบนี้ การเอาแขนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็หวานแตกดีพอสมควรครับหวาน สุดจอมนะครับ ครับส่วน แขสิบหกนะครับหรือสามสิบสองนะครับ ก็ ทีสารก็ สองตาเอาแขหนึ่งทีนะครับ นี่ครับ หนึ่งแขนะครับ หนึ่งตา สองตา แล้วเป็นแขนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ หวานได้ดีพอพอสมควรครับแต่สำหรับผมว่าไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนสองตัวนี้นะครับ สิบ สิบเอ็ดกับสิบสี่นะครับผมว่ามัน หวานแตกดีกว่ากันนะครับ แขสิบหกก็ หวานดีเหมือนกันครับ แต่มัน ไม่เท่าไหร่นะครับ หวานไม่ค่อยสุดจอมนะครับตัวนี้ แขสำหรับแขสิบหกนะครับ ไม่เหมือนแข สิบเอ็ดแล้วก็สิบสี่ของผมนะครับ สังเกตครับจอมจะใหญ่นะครับยังจะ นี่ครับ เป็นจอมเชือกเบอร์สิบสองทั้งหมดนะครับ นี่ครับ จอมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเท่านี้นะครับ การ ดูจอมแหนะครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ